วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการใช้ขาในการชูตที่จำเป็น แล้วก็ท่าไหนบ้างที่ฝึกกล้ามเนื้อขาเราทำให้เราชูตได้ดีขึ้นครับ สำหรับน้องคนไหนที่สนใจเรียนบาสเกตบอลนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมมีเปิดคอร์สสอนบาสลูกหลานนะครับ by เบนบุญชัยนะครับสถาบันสอนบาสเกตบอล BBT นะครับยังไงติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับผมเบนบุญชัยนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่สนามบาสมิโนบุรินะครับก็เป็นสนามที่ผมมาสอนเด็กๆอยู่แถวมีนบุรีแถวนี้นะครับ โอเควันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการใช้ ขายังไงในการชูตนะครับแล้วก็ มีท่าไหนบ้างที่เอาไว้ฝึก ที่เพิ่มกล้ามเนื้อขาซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นท่าที่เราใช้อยู่ในทั่วไปในการเล่นบาสนี่แหละครับ โอเค ต่อจากคลิปที่แล้วที่ผมชูตเนี่ย คือบางคนอาจจะเอ๊ะมันต้องย่อมากขึ้นย่อแล้วจะยิงได้มากขึ้นเพิ่มเทคนิคเข้าไปอีกนิดนึงคือหมายถึงว่าการย่อเนี่ยบางคนอาจจะย่อแล้วแต่บอกผมก็ยังปล่อยไม่ถึงเช่นอย่างนี้ครับ ย่อ เอ้ยอ้าวก็ยังปล่อยไม่ได้เอ๊ะทำไมมันย่อแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยใช่ไหม เข้าใจไหมครับหมายถึงว่าย่อแล้วนะย่อเอ้ย มันปล่อยผิดจังหวะไงจังหวะจะปล่อยบอลมันจะต้องสมดุลกันพอดีคือหมายถึงว่าเราย่อ แล้วยกบอลขึ้นมาแล้วก็จังหวะเหยียดเราถึงจะปล่อยพอดีมันจะเป็นแรงที่ส่งมาจากขาพอดีครับหมายถึงว่าย่อขึ้นปุ๊บ มันก็จะพอดีเห็นไหมครับ เราย่อ ขึ้นส่งมันก็จะพอดีนะครับ โอเค คราวนี้แล้วมีท่าไหนบ้างครับที่ผมบอกว่าบางคนเอ๊ยยัง แรงขายังไม่มีเราก็ไปฝึกครับท่าที่เราใช้ประจำคืออะไรครับในบาสเกตบอล สไลด์ครับ การย่อสไลด์ เราอาจจะฝึกจากแนวเส้นนี้ก็ได้นะครับ แนวเส้นนี้ย่อปุ๊บปุ๊บเห็นไหมครับ การสไลด์เนี่ย ไปมาซ้ายขวาเนี่ยครับ คือการเพิ่มกล้ามเนื้อขาตรงช่วงนี้หน้าขาตรงนี้นะครับกล้ามเนื้อมัดใหญ่ตรงนี้ การที่ย่อตัวการที่เราซอยเท้าย่อตัวซอยเท้า นี่ก็คือการเพิ่มกล้ามเนื้อขานะครับทำให้เรามีแรงขามากขึ้น หรือว่าบางครั้ง ที่เราฝึก ย่ออย่างนี้ เหมือนจะยืดไปด้วยแล้วก็ย่อไปด้วยก็จะมีการเกร็งกล้ามเนื้อขาตรงนี้นะครับทั้งสองฝั่ง อันนี้ท่าพวกเนี้ย แล้วก็อีกท่าหนึ่งที่ ฮิตกันเลย คือถ้าสำหรับแบบโตหน่อยคือเขาเรียก squat นะครับ squat คือถ้าปกติเรามี บาร์ใช่ไหมครับแล้วก็มีน้ำหนักแต่เอาจริงๆคือไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับหมายถึงว่าเราย่อ เราฝึกย่อเองก็ได้ครับเหมือนเป็น bodyweight ไปในตัว เราย่ออย่างนี้ย่อไปข้างหลังคือเอาก้นลงไปข้างหลังนะครับอย่าย่อและเข่าเลยปลายเท้านะครับเทคนิคคือเข่าอย่าเลยปลายเท้าเพราะถ้าเข่าเลยปลายเท้ามันจะมีโอกาสเจ็บเข่าได้นะครับ เราย่อลงไปนะครับ1ย่อลงไป2เห็นไหมครับ ช้าๆได้ครับปึ๊บ3ก็จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ยแหละครับก็เป็นท่าง่ายๆที่เราสามารถ ใช้อยู่ในบาสเกตบอลอยู่แล้วนะครับหรือเราการที่เราจะกระโดดสูงขึ้นได้บางทีกล้ามเนื้อขาตรงนี้ก็สำคัญและการยิงก็สำคัญมากๆโอเคยังไงลองไปฝึกกันดูครับผม